นี่นะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม กาชาไลท์นะคะ เครื่องมันก็จะดับดับแบบนี้ค่ะ แต่แบบนี้หนูชอบ เกมนี้หนูชอบมาก แบบนี้เราจะเกมนะเราจะเขาจะให้เราทำตัวละครสวยๆ น่ารักน่ารัก ซึ่งหนูกำลังจะทำค่ะ อย่างเช่นหนูอยากได้ผิวดำๆก็เอาได้ จะเอาผิวสีอะไรก็ได้ค่ะ หนูก็จะทำตาสักประมาณเอาแบบนี้นะคะ แต่ทุกคนคิดว่ามันใหญ่เกินไปไหมคะ หนูเลยสามารถปรับได้ หนูก็แบบคิดว่าแบบเฮ้ย เกมนี้มันก็ดีนะเนี่ย อู้สวย ว้าว สีชมพูไล่เป็นสีอะไรเนี่ย ชื่อ หรือว่าทุกคน <laughs> ตาแดง Look in my friend โอ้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  หูสวยมากเลยถ้าเกิดเป็นส้ม แล้วนี่เป็นนี่ล่ะ เดี๋ยวนี้เป็นแบบ ยำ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 ประมาณนี้นะคะหนูชอบประมาณนี้ เฮ้ย มันก็ดูสวยนะเนี่ย ต่อไปปั๊มปั๊มปาดัมอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันดูไม่ค่อยดี ต้องลองอู้สวยขึ้นเยอะ เอ้ยเดี๋ยว สวยไหมเนี่ย ลองทำแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบ ทำแบบนี้เลย <laughs> ทำแบบนี้นะคะ ต่อไปหนูก็จะติดให้เป็นประมาณ เอาแค่นี้นะคะแต่หนูชอบ อู้เสียง เบานิดนึงค่ะคนทั้งบ้าน ไม่ต้องสนใจตรงนั้นนะคะเพราะว่ามันคือเสียงดัง โอเคช่างมันเรามาต่อกันตรงนี้เลยดีกว่าค่ะ วู้ ชุดนี้ก็สวยนะคะ หนูว่าหนูจะตกแต่งให้มันดูน่ารักน่ารักค่ะ เป็นน้องแบบนี้ ชึบ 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 ทำแบบนี้ฉันทำแบบนี้ละน้องบาดีดม
เองช่วยแพ็คได้ยัง
ยังลูกยังไม่มีตังค์วันนี้
ทำแบบนี้นะคะ
พ่อยังซื้อให้มินนี่ได้ไงอ่ะ
ก็นี่หนูเพิ่งมีเครื่องนะลูก หนูเพิ่งมีเครื่องต้องราคาแพงเลยนะ
ดันตีดัมปีดัมทำต่อไป ทุกคนจะชอบ ให้ทำตามนี้นะคะ ตรงนี้หนูเปลี่ยนเป็น
นี่เป็นวันเปิดของขวัญแล้วเนี่ย
อืมเอาวันไหนดีคะพี่
ต้องมาเป็นวัน
อันไหนดีคะ
เปิดของขวัญ
อันนั้นเดี๋ยวคอมเมนต์มาให้หนูนะคะแต่หนูจะเลือกประมาณเป็น
เราก็เล่นแบบนี้ไปก่อน
อัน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  อืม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 อันนี้นะคะ ก็จะใส่แบบนี้แล้วก็ แบบนี้ค่ะ
เราต้องลงยูทูบให้น้องไว้นี่
ตึ๊บ ว้าว amazing โอเคโอเค อืมประมาณนี้นะคะแล้วก็ประมาณ ทำประมาณนี้นะคะ ทำแบบนี้ ยังไม่เสร็จ โอ้ เอ่อ เอ่อ
เดี๋ยว
เอิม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 หน้าตานี้ค่ะ
ห้าอะไรห้าสี่สามแปดแปดสอง
อะไรนี่ เออช่างมัน อืม หนูเป็นคนชอบพวกใบไม้ แล้วก็คิดว่าใบไม้ ดัมปีดัมปีดาเรดาเนไฮโยซายาราอิเซริชามิไฮโย ติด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 ไฮเรดาเซเอชอัพ ก็จะ มีหางด้วยไหมคะ อุ้ยไม่เอานี่ดีกว่า เอาออก ไม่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  เฮ้ยอันนี้แหละ ที่แกจะ เฮ้ยน่ารัก เฮ้ยแบบนี้ดีกว่าว้าวสวยจัง ทุกอย่างดูสวยไปหมดเลยค่ะ หนูใส่แว่นด้วยไหมคะ ตันปีดิม จูรา เอ่อ ต้องมีข้างหลังด้วย ว้าวน่ากลัวจัง แบบนี้แล้วก็แบบนี้ฉันชอบแบบนี้ มีปีกด้วยแต่ว่าเป็นสีดำติ๊บ ก็ โอ้ตกใจ ช่างมันนะคะ นี่คือตัวละครหนูติดตามปิ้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 ม ที่ ไม่เป็นไรนะคะ เสียงเมื่อกี้นั่นคือพ่อหนูกำลังพูดกับน้องอยู่ค่ะ ที่จริงมันเป็นเสียง ตอบคำถาม นี่เราสามารถทำแบบนี้ได้
พ่อจ๋า
เดดิมปีดิม
ติ๊ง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 
Well for me, tap tip and ba da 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 da. เฮ้ยทุกคน หนูว่าคิดว่าต้องตั้งชื่อตัวละครนี้แล้วนะคะ อืม สักประมาณยำยำยำชอ อกอ ชอ อกอ อุ้ยผิด ชอ อกอชอ ช็อกโกแลต นี่ ชื่อหนูชื่อว่าช็อกโก ทำไมกันเป็นช็อกอย่างเดียว
แต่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 
แล้วเราจะลองใหม่นะคะ
แต่แต่ยู
ทุกคนเราจะพิมพ์คำว่าช็อกโกแลตเหมือนเดิม เพราะว่าเมื่อกี้เราพิมพ์ผิด ทำแบบนี้แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตโกแลตโอเคช็อกโกแลต ช็อก กอโอโก ช็อกโก แลตลอ แอะ ดอแอะดอ อุ้ยพิมพ์ใหม่ก่อน ช็อกโก เอาใหม่เอาใหม่
เรา
โอ้ยผิด
มัน
ช็อก
ยาวหลง
ช็อกกอ
น้องลงไปเอาเครื่องโทรศัพท์คุณพ่อมาให้หน่อยข้างล่าง
นี่คือชื่อช็อกโกแลตนะคะ ตรงนี้หนูก็จะเปลี่ยนเป็นรูปภาพ จะไม่ใส่ก็ได้นะ แต่หนูเลือกใส่ หนูเป็นโหมดเรนโบว์แล้วกัน เพราะหนูชอบ นี่โอเค เสร็จละ ว่าแต่เพื่อความสว่างสว่างเราจะทำการ แบบนี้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 โอ้ย เฮ้ยแบบบัตเตอร์ไฟดีกว่า โอ้ไม่ อืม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  สวยงาม อืม
เดี๋ยวสิลูกอย่าเพิ่งกดสิ
กันไฟมีกันดันดิ้นดันตีดัน นัดสันสันไปนันตินมันมีตันเนี่ยฮันเดยลาลาลาม